สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Just Talk บันเทิงเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวก่อนเขาก่อนใครที่นี่ที่เดียวค่ะ กับรายการ Just Talk บันเทิงค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการเราด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะโอ้โหถือว่าเป็นไวรัลสุดๆเลยนะคะ กับมงสามมาแน่ตัวตึงหลังว่าสำหรับแอนนาเจืองามเอี่ยมค่ะ ล่าสุดเมื่อวานในรอบ prelim บอกเลยว่าว้าวว้าวว้าวมากค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าแอนนาเสือเนี่ยทำได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นรอบแนะนำตัว รอบชุดว่ายน้ำรอบชุดราตรีและรอบชุดประจำชาติ บอกเลยว่าแฟนๆชาวไทยเนี่ยโอ้โหเตรียม cover กันสนั่นหวั่นไหวตอนนี้เนี่ยมีร้านขายของชำเก่าติดต่อเข้ามาทางเพจทีวีพูลแล้วนะคะ ว่ามีคนขอซื้อกระป๋องแล้วก็ซื้อฝาน้ำเนี่ยไปทำชุดเยอะมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ล่าสุดเมื่อวานหลังจากจบ prelim ความ exclusive ของบัจจ่างก่อนเขาก่อนใครเราได้ติดต่อไปหาแม่ปุ้ย เพื่อสัมภาษณ์ว่าทำไมต้องเป็นชุดราตรีนี้ แต่มีเซอร์ไพรส์ใหญ่ไปกว่านั้น เพราะว่าในไลฟ์สดแอนนาเจืองามเอี่ยมเนี่ยมีการ phone in เข้ามาในรายการไลฟ์สดเราด้วย จะเป็นยังไงนั้นบอกเลยว่าบัจจ่างน้ำตาไหลเป็นแม่น้ำปิงวังยมนาถกันเลยทีเดียวจะเป็นยังไงไปดูสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
เพราะว่าหนึ่ง prelim เป็นรอบสำคัญค่ะ เป็นรอบที่กรรมการจะให้คะแนน แล้วก็จะต้องเป็นรอบที่โชว์ของให้มากที่สุด เพื่อคะแนนจะได้ส่งให้วัน prelim ในวันนี้ดันเข้าไปให้เราได้มีโอกาสไปเดินในรอบ final
อืม อืม
นึกออกไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่สามารถผ่านรอบนี้ไปได้ บางทีชุดอะไรก็ตามที่เราเตรียมมาในรอบ final เนี่ยมันไม่ได้ใส่
อืม
มันจะไม่ได้ใส่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีทีเด็ดอะไรที่อยากจะให้โลกนี้เห็น เราต้องใส่ในรอบชุด prelim มีหลายคนบอกว่า
ค่ะ
TPN คิดมากเกินต้องมากค่ะ พลาดแล้วมันพลาดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอุดรอยรั่วตั้งแต่รอบ prelim
อืม
ค่ะ พูดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ดีไซเนอร์ที่เขาคิดทำชุดขึ้นมา เขาก็สุดๆ เขาบอกเลยว่าสุดๆจริงๆ เขาคิดมาแล้วก็ทำด้วยบอกเลยนะคะว่าทุกคนเนี่ย ดีไซเนอร์ของเราทุกคนเวลาทำชุดให้ Miss Universe Thailand เนี่ย ทุกคนทำด้วยความกดดันค่ะประจาง
เชื่อค่ะ
เพราะว่าทำดีเสมอตัวพลาดนิดเดียวก็คือโดนย่อยยับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนเขาก็ทำเต็มที่
อืม
แต่เขากล้าหาญมากนะคะที่ทำชุดฝากระป๋องออกมาคือแม่เห็นบางคอมเมนต์เนาะพี่ผู้พี่นนท์บอกว่า TPN นะคิดมากต้องไปเล่นเรื่อง story น้อง แต่แม่บอกเลยนะคะว่าเราทำสำเร็จนะ คณะกรรมการคนในกองก็ถามเราเกี่ยวกับ story ของน้องเยอะจริงๆ เขามองว่ามันคือแรงบันดาลใจ โอเคละจะให้ฉันตุ๊บหรือไม่ตุ๊บฉันก็ไม่รู้ล่ะแต่คุณถามฉันมาจริงๆเพราะคุณบอกฉันว่า มันคือแรงบันดาลใจ จากเด็กผู้หญิงคนนี้ ถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราว่าเราทำถูกต้องแล้วล่ะของอะไร
สวัสดีค่ะทุกคนแอนนาเองนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยที่มีให้แอนนาในวันนี้เนอะก็เป็นวัน prelim นะคะ เวลาผ่านไปเร็วมากเลยแอนนา อยากจะบอกว่าแอนนาสนุกแล้วก็เต็มที่กับทุกๆวัน นะคะ รวมถึงวันนี้ด้วยก็ เห็นถึงผลลัพธ์ของคำว่าเต็มที่ มันก็รู้สึกชื่นใจมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกแรงเชียร์ของทุกคนก็เป็นเหมือนเชื้อเพลิงทำให้แอนนาอยากที่จะ
โอ้
มีความสุขแล้วก็เต็มที่ต่อไปในทุกๆวันนะคะ ยังไงก็ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งบน เส้นทาง Miss Universe ของวัน final นะคะ ซึ่งก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆยังไงก็ฝากเชียร์แอนนาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เขาอัดเสียงมาให้
โอ้โห บอกแล้วว่าเซอร์ไพรส์จริงๆค่ะ เพราะว่าแอนนาเสือไม่เคยทำให้คนไทยผิดหวังนะคะ อย่าลืมไปเอาใจช่วยกันด้วย เพราะว่าเดี๋ยววันที่ 15 เนี่ย วันอาทิตย์เนี่ย จะเป็นวัน final แล้วนะคะ ก็ขอให้มงสามมาแน่ แต่จริงๆอ่ะ เรา recap เอาไว้ว่าจะต้องถึง top 5 นะคะ ยังไงก็ขอให้แอนนาเสือเนี่ยประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะได้ที่เท่าไหร่ เราภูมิใจหมด แล้วก็อย่าเพิ่งบูลลี่ อย่าเพิ่งดราม่านะคะ เราต้อง support แอนนาเสือตัวแทนประเทศไทย ให้มันปังปุริเย่สืบไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดประเด็นแบบว่าก่อนเขาก่อนใครแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ดี เพราะว่ารายการจันทร์บันเทิงเนี่ยมีข่าวอักษรย่ออยู่หลังบ้านแบบเป็นโกดังค่ะคุณผู้ชมค่ะ อย่าลืมนะคะที่นี่ที่เดียวกับรายการจันทร์บันเทิงเราจะพบกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์ในเวลา 2 ทุ่มค่ะ แล้วก็จะมีการ rerun ทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์ในเวลา 8 โมงตรงค่ะคุณผู้ชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะคะสปอนเซอร์ท่านใดนะคะ ทุกชนิดสามารถรีวิวได้สามารถลงโฆษณารายการเราได้นะคะ บอกเลยว่าจะอวยไส้แตกออกมาปังเวอร์แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ป้าจังต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ โอ้ยโอ้ยเหนื่อยมากตะโกนทำไมอ่ะ